สวัสดีครับ โอ้ย ปลูกใบแมงลักเข้าไว้งามจังนะ คิวของเมนูแกงเลียงก็ตามมาเลยนะ เสียดาย เสียดายผักปลูกเองนะ ทำเองก็กินเองนี่แหละนะครับ แต่วันนี้ทำแกงเลียงนะ เดี๋ยวหาผักในตู้เย็นมีอะไรบ้างอ่ะ มีฟักทองเนาะ มีหัวไชเท้านะครับ มีแฟง มีผักกวางตุ้งนะครับ มีมะละกอ เอามาใส่ก็ดีเหมือนกันเนาะนะครับ เพิ่มผักชีลาวนะ เข้ามาหน่อยนะครับ เนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยช่วงนี้ว่างหน่อย ก่อนหน้านี้ทั้งเดือนนี้ก็รับแขกในเรื่องกระแสไฟฟ้า เรื่องติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ นะ ยุบสามเฟสลงแล้วเฟสเดียว เปลี่ยนมิเตอร์สามเฟสเป็นซิงเกิลเฟสนะ แบบจานหมุน แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นดิจิตอลนะฮะ อีก โอ้โห นี่ก็ยุ่งนะทั้งเดือนเลยนะครับ รวมทั้งติดตั้งโซลาร์เซลล์ใหม่นะ ก็เสร็จเมื่อวานแล้ว วันนี้ว่างเข้าครัวได้ยาวๆเลยนะครับ ก็เตรียมผักเป็นชั่วโมงแหละนะ ทำไปดูข่าวไปนะ คุยวิทยุไปด้วย <laughs> ก็มีความสุขดีครับ คนเกษียณแล้วเนาะ นะ ตั้งหม้อเดือดแล้วก็ใส่ฟักทอง หัวไชเท้า แครอทนิดหน่อย นี่เป็นปลาย่างสักสองตัวนะครับ น้ำพริกก็โขลกนะไว้แล้วนะครับ ก็ใช้หน่อไม้ต้มมีอีกนะครับ นะ ก็ซอยๆ มันเล็กๆ กินง่ายๆหน่อย โอเคนะ มีผักสีเขียวเนี่ย กวางตุ้ง ผักกาดขาวปลีนะ แล้วก็เด็ดไอ้ใบแมงลักมาสักกำมือหนึ่ง โอ้ย เสียดายนะ ยิ่งเด็ดยิ่งเยอะแฮะนะ ก็ที่ใช้ก็กำมือเดียวก็พอแล้วนะครับ ตั้งโต๊ะได้นะ หนึ่งถ้วย หนึ่งคน หนึ่งมื้อ สวัสดีครับ